โอเคเดี๋ยวมี
ใช่ค่ะใช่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 ดีใจดีใจ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นฐานที่จะสุภาพ
อ๋อครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตนำไปยื่นที่ที่ทำงาน
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ก็ได้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปลงรับไปยังเนาะ
ลงรับนะฮะ
ได้ได้
ขอบคุณครับ นะฮะไม่ให้มาคัดค้าน แล้วก็จะ
ค่ะมามายื่นเป็นครั้งครั้งแรก
ใช่เป็นครั้งแรกครับ แล้ว นะครับ แล้วก็การรับนักเรียนเนี่ยมีการโยกย้ายครูโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ ที่ รัฐมนตรีว่าการ รัฐรัฐมนตรีนะครับในกระทรวงศึกษา
แทนหน่อย
เป็นปีแล้วแต่เรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ
วันนี้ผม ในฐานะ ผู้ร้องนะครับปปชพร้อมกับคณะนะครับที่ ในการร้องปปชครั้งนี้เนี่ยมี ผู้ร้องร่วมเนี่ยสามสิบกว่าท่าน นะครับก็เป็น อาจารย์เก่าเป็นเป็นศิษย์เก่านะครับเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับที่จะร้องปปชที่อยากจะให้ดูให้ ตรวจสอบนะครับในกรณีที่ท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเนี่ย บริหารงานโดยมิชอบนะครับ ประเด็นหลักๆก็จะมี เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องที่ เปลี่ยนกติกานะครับการรับนักเรียนเรียกว่ากรณีพิเศษนะครับที่ น่าจะเอื้อประโยชน์นะครับจากเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่อง การทุจริตนะฮะการจัดซื้อจัดจ้างนะครับซึ่งกพฐได้รับเรื่อง ร้องเรียนมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว และผมเองก็ได้ ไปรายงานด้วยวาจาให้ท่านอดีตเลขาสพฐทราบอดีตรัฐมนตรีทราบ แล้วก็อดีตรับรองกพฐท่านปัจจุบัน ผมก็ไปร้องเรียนนะครับไปรับอักษรให้ทราบว่า น่าจะมีการตรวจสอบนะครับเพราะว่าการตรวจสอบไม่ใช่เป็นหน้าที่ของกรรมการการศึกษาเป็นหน้าที่ของกรรมการของเขตการศึกษาของเลขาธิการนะครับผมไปร้องเรียนตั้งแต่พฤศจิการ้องเรียนท่านรัฐมนตรีด้วย นะครับ ถึงเดือนมีนาก็ตามไปดูอีก ก็ ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลยในในสี่เรื่องเอ่อสี่เดือนที่ผ่านมานะครับ เดือนพฤษภาก็มาตอบว่า แปดเดือนที่เรา ร้องเรียนไปรับอักษรพร้อมหลักฐานจำนวนหนึ่งเนี่ย เรื่องก็ยังไม่อยู่ไปถึงไหนนะครับ เรื่องก็ อยู่ในโต๊ะเจ้าหน้าที่ประมาณแปดโต๊ะครับ ในหกเดือน นะครับ ไม่ดูแล้วก็ไม่ได้บอกอะไรเราเลยนะครับ ที่เราขอให้ให้มีการตรวจสอบภายในระบบของรัฐก่อนนะครับ
ปรากฏชัดคือประเด็นไหนมากที่สุดอะคะ
คือประเด็นที่พบมากที่สุดคือการรับเด็กฝาก ต้องเรียนว่าการรับเด็กฝากเนี่ยเป็นประเด็นที่ผิดกฎหมายฝ่าฝืนมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดแห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยมีการแอบอ้างสำนักพระราชวัง ก็ต้องไปถามนายโสพลกมลผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมว่าไปแอบอ้างนักเรียนของสำนักพระราชวังได้อย่างไร ประเด็นที่สองคือเป็นการแอบอ้างนักเรียนในโครงการพระราชดำริ ก็ต้องเรียนถามว่า ต้องไปถามนายโสพลกมลผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมว่าโครงการพระราชดำริมีนักเรียนหรือไม่ นะครับ แล้วก็มีการไปแอบอ้างตำรวจกองป้องกันและปราบปรามการทุจริตเองนะครับ ซึ่งปรากฏว่ามีนักเรียนที่เป็นนามสกุลเดียวกันกับตำรวจผู้ใหญ่ในกองปราบปราม ก็ต้องขอให้กองบัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตรวจสอบ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมีการแอบอ้างนักเรียนที่เป็นลูกทหารด้วย นะครับ ก็ต้องขอเรียนท่านรัฐมนตรีกลาโหมกับนายกรัฐมนตรี ไปตรวจสอบว่าทำไมนายโสพลกมลแอบอ้างนักเรียนที่เป็นบุตรของทหาร นอกจากนั้นแล้วเนี่ยโรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยนะฮะ นายโสพลกมลเนี่ย ตามกฎหมายจะต้องนำเงินบริจาคโรงเรียน ออกเป็นใบเสร็จตาคุดและนำเงินเข้ากระทรวงการคลัง แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนายกมลโสพลกับพวก ไม่ออกไปเสร็จตาตาตาคุด กลับไปออกไปเสร็จตาพระเกี้ยว แล้วก็เงินไปใช้ เข้ากระเป๋าใครไม่ทราบนะครับ นอกจากอ่านอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของกฐินพระราชทานด้วย มีกฐินพระราชทานหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนบาท นะฮะที่เป็นกฐินพระราชทานที่จังหวัดพะเยาเมื่อปีสองห้าหกสอง มีการถวายเงินที่วัดเพียงหนึ่งล้านบาท คำถามคือเงินอีกสองแสนกว่าบาทเนี่ยไปอยู่ที่ใคร นะครับทำไมไม่ถวายตามเจตนาของผู้บริจาคนะฮะนอกจากนั้นประเทศไทยเนี่ยเราได้รับการยอมรับว่าจัดการโควิดได้ดีที่สุดในประเทศไทย ระบบสาธารณสุขที่ดีมาก แต่ทำไมนายโสพลกมลไปแอบอ้างบุตรของอาจารย์ผู้สอนในคณะแพทยศาสตร์ชั้นนำสองแห่ง นะครับ แล้วก็มีการไปแอบอ้างตำรวจที่สน.ปทุมวันด้วย แล้วก็นอกจากนั้นนายโสพลกมลมีการข่มขู่ครู ที่คัดค้านแสดงหลักฐานนะครับ แล้วตำรวจที่สำนักที่สน.ปทุมวันเนี่ยทำเอกสารหายในคดีที่ครูเนี่ยไปฟ้องนายโสพลกมลกับพวกที่ศาลแขวงปทุมวัน นะครับ คือปัญหาของเด็กนักเรียนเนี่ยเราจะทราบข่าวบ่อยๆว่ามีการโกงค่าอาหาร เช่นมีให้ข้าวกับน้ำปลาเป็นต้นนะครับ มีการโกงอาหารกลางวันลดจำนวนลง มีการโกงเกี่ยวกับเรื่องของนมโรงเรียน การโกงอันนี้มันเกิดจากการรับฝากเด็กนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีว่าการช่วยช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ยเคยประกาศห้ามรับฝากเด็ก ก็ต้องฝากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษากับผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาเนี่ยควรจะออกกฎเกณฑ์ออกกฎเกณฑ์กฎกระทรวงที่ห้ามรับฝากเด็ก เพราะเป็นการไม่ยุติธรรม นะครับ เนื่องจากว่าในปี สองห้าหกสาม เนี่ยมีนักเรียนที่สอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมประมาณหมื่นกว่าคน นะครับ แต่ปรากฏว่ามีมีเด็กเส้นเนี่ยนะฮะประมาณ สามสิบสี่ คนทำให้คนต่างๆเหล่านี้เสียโอกาส นอกจากนั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นคนของ นักกรรมการสถานศึกษาด้วย นะครับ ซึ่งกรรมการสถานศึกษาเนี่ยต้องห้ามไม่ให้รับเด็กไม่ให้รับลูกของตัวเองเข้ามานะครับ ปัญหาการรับฝากเด็กเนี่ยนำไปสู่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในชั้นต่อไป ไม่ว่าจะฝากคนเข้าโรงราชการนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือนายโสพลกมลเนี่ยปัญหานี้มันไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนเตรียมอุดม แต่มันโยงไปถึงผู้อำนวยการ พื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งนะครับ รวมไปถึงเลขาธิการสำนักงานการศึกษาพื้นฐานเขตหนึ่งและผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการ เพราะการที่จะทำเปลี่ยนกฎเกณฑ์เนี่ยมันจะต้องไปเปลี่ยนทั้งที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง แล้วก็ต้องโยงไปถึงสำนักงานการศึกษาพื้นฐานของกระทรวงศึกษาธิการด้วย ซึ่งอันนี้ฝ่าฝืนกับ นโยบายของปปช.นะครับ ที่ได้มีการผลักดันให้มีการ จำกัดหลักเกณฑ์ในการรับรับเด็กฝากนะนะครับ ให้เหลือสี่ข้อ แต่ปรากฏว่า ในปี สองห้าหกสอง เนี่ยมีการรับเด็กฝากเพียงเพียงสี่คน ในปี สองห้าหกสาม เนี่ยมีการรับเด็กฝากเพิ่มขึ้นมากกว่า แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบสี่ คน อันนี้เป็นการฝ่าฝืนทางปปช.ครับ แล้วเรื่องนี้ปัญหาคือทำไมจะต้องมาร้องเรียนปปช.เพราะตามที่ท่านประธานนะ ซึ่งท่านได้พัฒนามหาวิทยาลัย เทคโนโลยีบางมดนะจนเป็นสถาบันชั้นนำของประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศนะครับ แล้วท่านก็เป็น อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา และเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านได้ดำเนินการร้องเรียนนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี สองห้าหกสอง ร้องเรียนทั้งในระดับโรงเรียน ร้องเรียนทั้งในระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่ง ร้องไปถึงเลขาธิการสำนักงานพื้น การศึกษาพื้นการพื้นฐานหรือสพฐตั้งแต่เลขาคนนี้แล้วเลขาคนปัจจุบันแล้วร้องเรียนไปถึงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษา นะครับ แต่ปรากฏว่าเรื่องต่างๆก็ไม่ได้มีความคืบหน้า นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีครูนะฮะที่ร้องเรียนด้วยหลายท่าน แต่ปรากฏว่าเรื่องนี้ผ่านไปเป็นปีนะครับ เรื่องก็ยังเงียบ เราจึงมีความจำเป็นต้องมาร้องเรียนที่ปปช.และต้องขอความกรุณาสื่อมวลชนว่าอย่าให้เด็กไทยต้องอดอยาก อย่าให้เด็กไทยต้องขาดโอกาสในการสอบการศึกษา ถ้าเป็นกติกาแล้วเนี่ยต้องขอเรียนปปช.ว่าควรจะต้องออกกฎหมายห้ามรับเด็กฝาก ผู้บริหารโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับ เพราะว่าได้มีการพูดเมื่อวานนี้ครับ มีหลักฐานการพูดชัดเจนว่าเดี๋ยวนี้ จะฝากเด็กต้องฝากเป็นหลักล้านครับ โรงเรียนในทุกจังหวัด โรงเรียนอนุบาลนะครับ โรงเรียนประถม โรงเรียนมัธยมมีการฝากเด็กหมด นอกจากนั้นยังมีหลักฐานว่านายกมลโสพลเนี่ยได้ไปเอาเงินเนี่ยนะครับที่จะไปฟาดตำรวจที่สน.ปทุมวัน นะครับมีข้อความอยู่แล้วมีคดีต้องศาลต้องฝากท่านไปถามผู้กำกับสน.ปทุมวันแล้วไปเรียนถามท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะฮะนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการตำรวจนะครับว่าเรื่องนี้ทำไมมีการฝากนะครับมีการไปแจ้งความตำรวจต่างๆแล้วเงินตรงนี้เอามาจากใคร